สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้บ่าวยอดก็อยู่ที่สะพานลอยพี่น้อง ที่จังหวัดนนทบุรีเนาะ ข้างล่างพี่น้องจะเห็นรถเนาะ ที่มารับผู้โดยสารเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นั่นคือป้ายรถเมล์เนาะพี่น้องเนาะ ป้ายรถเมล์ ເຊິ່ງວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ເປັນຫຍັງເພິ່ນຈັ່งບໍ່ຂຶ້ນໄປເນາະ คนเต็ม เห็นบ่พี่น้องเนาะ มีผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นก็นั่งอยู่ เพราะว่าคนเต็ม นี่คือป้ายรถเมล์พี่น้องเนาะ คือในประเทศไทยนะพี่น้อง คือความมีระเบียบเนาะ ของคนไทยนะ คือเพิ่นจะบ่ได้แบบว่าเอาผู้โดยสารเกินเนาะพี่น้อง เพิ่นจะมีระเบียบนะ และบ่าวยอดจะให้เบิ่งมื้อนี้พี่น้อง นั่นก็คือถนนเนาะพี่น้องเนาะ ถนน เป็นถนนสี่เลนเด้อพี่น้องเนาะ เป็นถนนสี่เลน แต่ว่าสวยงามมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวยอดก็ได้มาเห็นเนาะ ได้มาเห็นเต็มตาแล้ว บ่าวยอดเว้าได้เลยว่า บ่ฮู้ว่าจะอีกสักกี่ปี หรือว่าสัก 100 ปีเนาะ บ้านบ่าวยอดจะได้เห็นถนนแบบนี้พี่น้องเนาะ และบ่าวยอดจะพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่แม่นแต่ถนนสวยเด้อพี่น้องเนาะ นี่คือสะพานลอยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเนาะ นี่คือสะพานลอยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวยอดเห็นพี่น้อง บ่าวยอดเห็นนั่นก็คือเส้นแบ่งจราจรเนาะพี่น้องเนาะ ละเอียดมากพี่น้องเนาะ มีความละเอียดมาก คือนี่คือประเทศไทย นี่คือประเทศไทยพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้อง นี่คือประเทศไทยพี่น้อง ขนาดสะพานลอยยังมีเส้นแบ่งจราจรเนาะพี่น้องเนาะ และนี่คือคลองน้ำประปาเด้อพี่น้องเด้อ คลองน้ำประปาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยอดจะถ่ายเบิ่งมุมนี้พี่น้องเนาะ นี่คือสะพานลอยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเนาะ คือประเทศไทยเนาะ เพิ่นเฮ็ดแค่ข้ามถนนอย่างเดียวยังบ่พอเด้พี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดข้ามถนนอย่างเดียวบ่พอเนาะ และเพิ่นยังเอาข้ามน้ำตรงนี้มาอีกนะพี่น้องเนาะ ข้ามน้ำตรงนี้มาอีก นี่คือประเทศไทยพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนบ้านหรือว่าผู้ใดอยากเคลมประเทศไทยนี่ยากมากๆ เนาะพี่น้อง คือจะสุดเลยพี่น้องเนาะ คือเพิ่นจะบ่ให้ลึกเลย นี่คือเส้นแบ่งจราจรนี่เพิ่นจะเฮ็ดให้เป๊ะเนาะ เพิ่นจะบ่ให้ลึกเลย นี่คือประเทศไทยเนาะ นี่คือประเทศไทย เห็นไหมพี่น้อง รถมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ รถเยอะมากๆ เนาะพี่น้อง ทางนี้นี่ก็มีป้ายรถเมล์เด้อพี่น้อง รถเยอะมากๆ เนาะในประเทศไทย ทางนี้ก็มีป้ายรถเมล์ แล้วฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นพี่น้องเนาะ ก็มีป้ายรถเมล์เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประเทศไทยพี่น้อง คือเป็นโลกของอนาคตเนาะ สำหรับแรงงานลาว บ่าวยอดเว้าได้เลยว่าเป็นโลกอนาคตสำหรับแรงงานลาวที่ได้มาเห็นเนาะ อย่างบ่าวยอด ถ้าหากว่าบ่าวยอดอยู่บ้านเนาะ บ่าวยอดก็จะบ่ได้มาเห็นเนาะ บ่ได้มาเห็นถนนที่งามๆ แบบนี้แหละพี่น้อง ນີ້ຄືຖະໜົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຢູ່ໃນປະເທດໄທນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຖະໜົນທີ່ແບບວ່າຢູ່ໃນຕົວເມືອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊານເມືອງເນາະ ແຕ່ວ່າຖະໜົນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເກົ່າເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເກົ່າເລີຍ. ເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນຍັງດີ ຍັງຄົບຖ້ວນ ແລະສິ່ງສຳຄັນກວ້າງພ້ອມພີ່ນ້ອງ ສີ່ເລນເນາະ ມາກໍມາພີ່ນ້ອງ ໄປກໍໄປເນາະ. ນີ້ຄືປະເທດໄທ ເພິ່ນເຮັດແບບນີ້ອີ່ຫຼີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນເຮັດແບບນີ້ອີ່ຫຼີ ຄືຈັ່ງມີຄວາມເປັນລະບຽບ ມີຄວາມລ້ຳໜ້າລ້ຳສະໄໝເນາະ ທັງທີ່ກະກັບເພື່ອນບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຄ່ບໍ່ກີ່ກິໂລເມດເນາະ ຂັ້ນດ້ວຍໄອ້ແມ່ນ້ຳໂຂງເນາະ ໜ້ອຍດຽວ ແຕ່ວ່າແຕກຕ່າງກັນມາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕກຕ່າງກັນມາກ. ເຊິ່ງວ່າບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ພາບບັນຍາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ພາບບັນຍາຍ ນີ້ຄືພື້ນທີ່ເນາະ ທີ່ບ່າວຍອດເຫັນແລ້ວບອກໄດ້ເລີຍວ່າເສມືອນປະເທດທີ່ໂລກອະນາຄົດເນາະ. ຫຼາຍຄົນວ່າປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາເນາະ ສຳລັບມຸມມອງຂອງບ່າວຍອດນະວ່າປະເທດທີ່ພັດທະນາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນປະເທດທີ່ພັດທະນາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ວ່າແຕ່ຖະໜົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນກໍແນ່ນອນວ່າໄຫຼ່ທາງເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນເນາະ ມີເນາະ ແລະສິ່ງສຳຄັນພີ່ນ້ອງ ສະພານລອຍເນາະ ເພິ່ນຍັງມີເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືໄທແລນເນາະພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ເບິ່ງລົດພີ່ນ້ອງ ເຍອະມາກໆເນາະ. ນີ້ບ່າວຍອດຢູ່ໃນບ້ານ ແບບວ່າຊານເມືອງ ຖາມວ່າບ້ານນອກກໍບໍ່ບ້ານນອກແທ້ເນາະ ຊານເມືອງເນາະ. ປາດ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງລົດ ບຸນວັນບຸນວັນ ນີ້ບໍ່ແມ່ນຕາຜີໂພງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼາຍຄົນພໍ່ແມ່ ຫຼືວ່າຍາດພີ່ນ້ອງບ່າວຍອດກໍວ່າຜີໂພງ ບໍ່ແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ຄືລົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ້າວ ບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ພາບບັນຍາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຄວາມສຸດຍອດເນາະພີ່ນ້ອງ ຄວາມສວຍຄວາມງາມ ບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ພາບບັນຍາຍເລີຍ ຢູ່ໃນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ໃນປະເທດໄທ ສວຍງາມມາກພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມມາກເນາະ. พื้นที่ที่ผมบอกได้เลยว่า เพื่อนบ้านเนาะ หรือว่าบ้านผมนี่แหละ ຄັນເວົ້າແລ້ວກໍໄດ້ อีกสัก 100 ปีเนาะ ไม่รู้ว่าจะตามทันไหม ไม่รู้ว่าจะเหมือนพื้นที่ที่ผมถ่ายในตอนนี้ไหม ไม่ใช่ว่าตามทันไทยนะ ตามทันพื้นที่ที่ปัจจุบันเนาะ ບໍ່ຮູ້ວ່າອີກສັກ 50 ປີ 100 ປີຈະທັນຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຍອດເວົ້າໄດ້ເລີຍວ່າ ຖ້າຫາກວ່າບ່າວຍອດບໍ່ໄດ້ມາທຳງານໃນປະເທດໄທເນາະ ກໍຄືຈະບໍ່ໄດ້ເຈີສິ່ງສວຍງາມເຫຼົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີປ້າຍລົດເມພີ່ນ້ອງ ຂ້າງລຸ່ມນັ້ນກໍມີປ້າຍລົດເນາະ ມີຄິວລົດ ມີແບບວ່າໃຫ້ນັ່ງ ແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ຢືນຢູ່ ມີໝ່ອງນັ່ງພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍ ມາທາງດ້ານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຈະມີປ້າຍລົດອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືໄທແລນພີ່ນ້ອງເນາະ ໄທແລນ. ບ່າວຍອດເວົ້າໄດ້ເລີຍວ່າ ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ມາທຳງານໃນປະເທດໄທນີ້ ຄືຈະບໍ່ໄດ້ເຈີນະພີ່ນ້ອງນະ ຄືຈະບໍ່ໄດ້ເຈີສິ່ງດີໆເຫຼົ່ານີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ພາບບັນຍາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ພາບບັນຍາຍເນາະ ພື້ນທີ່ທີ່ບ່າວຍອດຢູ່ເນາະ ຢູ່ທີ່ຈັງຫວັດນົນທະບູລີເນາະ. ແຕ່ບ່າວຍອດກໍບໍ່ຮູ້ດອກວ່າຖະໜົນຊື່ຫຍັງເນາະ ບ່າວຍອດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ບ່າວຍອດກໍຮູ້ແຄ່ວ່າຢູ່ທີ່ຈັງຫວັດນົນທະບູລີເນາະ. ແຕ່ວ່າສວຍງາມມາກພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມມາກ. ພື້ນທີ່ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ຄືເພິ່ນຈະປູກຕົ້ນໄມ້ ສິ່ງທີ່ອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ລົດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດມາແລ້ວ ຄືຈະບໍ່ໄດ້ຍາກນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືຈະແບບວ່ານັ່ງແປັບດຽວ ລົດກໍຈະມາ ຈະມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີທັງກັບ ມີທັງໄປ ມີທັງລົດແທັກຊີ ວິນມໍໄຊເນາະ. ມື້ນີ້ຜົມຢາກໃຫ້ພາບເນາະ ເປັນພາບທີ່ບັນຍາຍເນາະ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ພາບມັນອອກມາໃຫ້ສວຍງາມໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງກັນວ່າ ນີ້ຄືປະເທດໄທນະ ນີ້ຄືໄທແລນນະ. ບ່າວຍອດຈະກັບມາຖ່າຍຝັ່ງນີ້ອີກພີ່ນ້ອງ ກັບມາຖ່າຍຝັ່ງນີ້. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມບໍ່? ນີ້ຄືປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂະໜາດບ່າວຍອດແບບວ່າຢູ່ຕາມຊານເມືອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນບ່າວຍອດໄປ ບ່າວຍອດຕົກໃຈກວ່ານີ້ເດີ. ຄັນບ່າວຍອດໄດ້ມີໂອກາດເຂົ້າໄປໃນເມືອງນີ້ຈະຕົກໃຈກວ່ານີ້. ນີ້ຄືເປັນແບບວ່າເປັນສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງ ເຂົາຮ້ອງວ່າຫຍັງ ຕອນຢູ່ນີ້ກໍອາດຈະຍັງບໍ່ແມ່ນກຸງເທບເນາະ ກໍຍັງຈະເປັນນົນທະບູລີຢູ່.